เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย
เป็นผีจ้า
อ้าว เอ็งมาทำอะไรที่บ้านเขาเนี่ย ไม่ไปผุดไปเกิด
มาหาลูกจ้า ลูกนั่งอยู่นู่นนะไม่เห็นหรอ
น่าเสียดาย ลูกเอ็งกำลังน่ารักเลย ว่าแต่ทำไมเอ็งไม่เข้าไปหาลูกล่ะ
โน่นโน่นเขาไม่ให้เข้านู่นเห็นไหมน่ะยืนอยู่น่ะ
อ้าว รีบด่วนตายไปขนาดนี้ แล้วลูกเมียเอ็งจะอยู่ยังไง
ทะเล สบายใจหายห่วงท่าน เพราะบ้านเนี้ยเขาทำประกันชีวิตกันทั้งบ้าน อย่างเจ้าคนตายเนี่ยทำประกันชีวิตแบบตลอดชีพ เน้นการคุ้มครองระยะยาว เหมาะสำหรับคนเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนลูกชายเขาเนี่ยทำประกันแบบสะสมทรัพย์ เหมาะสำหรับออมเงินเพื่ออนาคต ส่วนข้าเนี่ยก็เคยทำประกันชีวิตแบบบำนาญที่บริษัทประกันภัยจะให้เงินตอนเกษียณอายุหรืออายุครบ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ ปี
ส่วนผมทำประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา ให้ความคุ้มครองระหว่าง ห้าถึงสิบ ปีครับ ปลอดภัยไว้ก่อน
เออดีดีดี มนุษย์พวกนี้รู้จักวางแผนชีวิตดี ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วพวกเจ้า ทำประกันชีวิตกันแล้วหรือยัง แค่ทำประกันชีวิต
แค่ทำประกันชีวิต
ก็ไม่ต้องคิดห่วงคนข้างหลัง
ก็ไม่ต้องคิด
ไปเกิดกันนะพี่ชาย
อย่าลืมทำประกันชีวิตกันนะครับ